โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผม MINHO มาวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft อยู่ในวงกลม เฮ้ย เอาของมา เอาของมา โอเค เราได้ของประมาณนี้ และ
MINHO
ยา และ โอ้ย และใครๆก็รู้ว่ามันมีไม้ให้เอ้ยหยุดหยุดหยุดอย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน โอเคไหมเอ่อไม่น่าเชื่อว่า เราจะติดได้ ไม่เคย ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันเลยว่าจะติดอยู่ในนี้ ไม่เคยคิดด้วยว่าจะทำคลิปนี้แต่มันน่าสนใจก็เลยทำอ่ะนะ
พอแล้วหนูอิ่ม
ก็มันน่าสนใจดี โอเค โอ้ อย่างแรกเราเราไม่มีที่ปั๊มหิน เพราะฉะนั้นเอิมอุ๊ย
โอ้ยกินเอง
ปุ่มไม้ มิลาพี่มีปุ่มไม้
พี่ป้อน น้องกินเอง
ใครอยากได้ปุ่มไม้บ้าง
จะไปอยาก
ลาวาอยาก <laughs> ตลกไหมโอเค ครับ
โอ้ย
แต่แต่ถ้าเราจะเอาชีวิตรอดอยู่ได้ เราจะต้องมี saplings เพื่อเพื่อเพื่อเติบโตต้นไม้ต่อไป โอ้ แอปเปิล เราต้องการ saplings ถ้าเราไม่มี sap sap saplings saplings และเราจะ
กัน
ไม่ไม่ไม่
ลูกสอง
ไม่ มันไม่มี saplings เราปลูกต่อไม่ได้
อะไร ของกัน
ไม่นะ
อืม
เราไม่ควรเร่งขุดอ่ะ
หูโม่
ฉันมีโต๊ะครับ อย่าบอกนะว่าได้แค่อันเดียว ได้แล้วนี่ไง
เหม็นเปรี้ยวตัวเอง
โอเคมา เอ่มเราเรา
เรียนกี่โมง
เราจะ เราจะมาทำกันต่อเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราขุดดิ่งกัน ขุดดิ่งไม่ดีแต่โลกนี้ไม่มีคำว่าดีกับไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ขุดดิ่งดี
โอ้ย
เราต้องการอาหาร เพราะฉะนั้นเราจะต้องขุดลงไป
เราจะเอาแอปเปิลทอง
โอ้มิลาไม่มีแอปเปิ้ล
ใช่ ต้องต้องเล่นกับอะไร
มิลาต้องการแอปเปิ้ลถึงจะได้แอปเปิ้ลทอง
มันต้องการกับอะไร
ก็แอปเปิ้ลไง
มันต้องใช้อะไรก่อน
ใช้แอปเปิ้ล
ไม่หมายถึงว่าต้องใช้อันไหนไม้หรืออะไร
ก็บอกว่าแอปเปิ้ล
ไม้หรืออะไรถาม
แอปเปิ้ล
ไม้เหรอ
<laughs> ใช่ ไม้ก็ไม้เถอะ โอเค อ่ะ ถ้าเราออกไปเราจะตาย แต่ฉันไม่เชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของและลองออกไปดูกัน หวังว่าจะไม่ตายยู เย้ย เย้ออกมาได้ แอะ โทษโทษ โห เราอยู่เส้นแดง
คุณได้เพจมันด้วย
โอ้
เหลืออีกทองหนึ่ง
เก็บของคืนดีกว่า โอเคมา และ วันนี้เป็น challenge ที่ยากที่สุด
เอาของไม่เหรอ
ทำเลย
จริงเหรอ
มิลาก็ทำอุปกรณ์เหล็กไป
โอเคไม่โอเค
<laughs> โอเคเรียบร้อย
รู้แล้วไม่หอยังอ่ะ
มาเอ่ม
อย่าแกล้ง
เราจะหา อาหารกันยังไงดี อันนี้ไม่ใช่โหมด peaceful แต่เป็นโหมดเอาชีวิตรอดธรรมดาเลยโอ้ได้แล้ว ได้ที่หาอาหารแล้ว โอเค เราต้องขุด ใช่ไม่มีใครรู้ว่าเราต้องขุดขนาดไหน
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค
ฉันเล่นด้วย ให้ฉันเล่นด้วย
ขุดไปให้หมด โอเค ฉันเหนื่อยละ โอ้ มีมีเมล็ดพันธุ์เยอะเลย นั่นไง seed
คุณที่อยากไปทำฟันอ่ะ
เมล็ด seed
ฟันปากลิ้น
โอ้ ได้อีกอัน
อ่ะ
ได้มาเยอะเลย
ทำที่ไหน
อ่ะ
เยี่ยมยอด
ไปทำ
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง
ตรงนี้มันปิดแล้วมั้งตรงเนี้ย
กันนั่นแหละ
ที่เธอเคยทำเหรอ
เออเห็นปิดแล้วนะไม่เห็นเปิด
ไม่มีใครรู้ว่ามัน
ฮะ
เยี่ยมยอดขนาดไหน
ปิดแล้วไม่เห็นมันเปิด
ที่มีอาหารเยอะขนาดนี้
ไม่ทำไมมีคนรักของเยอะจัง
ต้องทำแถวไหนอะ
ไม่หา ทำไมมิลาไม่หา โอเคมา แต่อย่างแรกเราจะต้องทำ
เอาไปทำที่ไหนอ่ะ
จอบ ใช
ร้านไหน่ดีอะไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เราไม่มีน้ำแล้วก็ปลูกไปได้
ไม่รู้เหมือนกัน
ปลูกบนลาวานะ
เบลล่าเหรอ
อืม
อะไร
วันอาทิตย์พรุ่งนี้นะมาล้างแอร์สิบโมงเช้า
ปลูก
ทำไมมัน
ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่า
ทำไมมันจิ้มไม่ได้
รับปากเข้าไปแล้วให้แกตื่นบอกให้รู้
ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่าแต่ ก็นะ
แกจะได้ตื่น
โอ้
สิบโมงเช้า
yes
ล้างถึงเที่ยงสี่ห้าสี่เครื่อง
ฮ่าสมน้ำหน้าไก่ ไก่น่ากินเนาะว้า นั่นแหละทำไมเราถึงต้องมีดาบ เพราะสไลม์นี่เป็นโลกแบนเรียบ เพราะฉะนั้นสไลม์มันเกิดได้ แล้วก็เลยต้องการดาบนะ แต่สไลม์บางส่วนก็
เห็นล่างโทรนัดมั้ง
เอ่อ ขอโทษนะคนสร้างแมป
เดี๋ยวล่างโทรนัดก่อน
มานี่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 เลยมานี่
ต้องโทรนัดก่อนนะโทร โทรไม่ได้
ไป
สไลม์น้อยเป็น
เดี๋ยวล่างโทรนัดก่อน
ไป
เออ
โทรนัดก่อน
โอ้ เกือบ
เตรียมเรียนนี่ละไปนั่ง
เกือบตายเนี่ย โอ้ my gosh
นิลาทำไมลกอีกแล้ววะ
ดีนะ ดีนะที่เราไม่ตายอ่ะ เรา
ฮะ
เราจะต้อง
ทำไม
ทำให้เราไม่ตาย หวังว่ามันเหลือ ฉันเหลือแค่สองหัวใจ ฉันจะต้องการของ เอาไว้กินงำๆขอโทษนะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้เล่น
ออกไปได้ไหม
เล่นไม่เป็น
วิ่งนะ
เป็นไงป้ายยังใครเอามาวัน่ที่สิบห้า
ว้าไม ไม่ของเราหา
ที่วางหน้า
ย
อ๋อ
รถอ่ะฮะ
ไม่นะ
ตอนแรกอ่ะหนูจะไปไม่ได้ไป
แอะ ของหายหมดเลย
ประชุมสาธิตแนะแนวสาธิตจุฬาไงโรงเรียนมิลา
ของหายไหมนะ
ติดประชุม
โอ
เขาก็เลยให้มาก่อนไงไปมาหมด
้ ของหายหมดเลย
อ๋อ
ไม่มีให้ใหม่ด้วย
ว่าเวลามา
แป๊บนึงนะ
มาทำไมเราไม่ได้ไป
ขอ
ดูดิแปดสิบแปด
บุ้ม บุ้ม
คะแนนมันจะได้ไหมสาธิตเนี่ย
ขอโทษได้ไหมเฮ้อทุกคน
เล่นแต่เกม ไม่ต้องมาชู
เธอยังได้
ขอได้ไหม
แจก
นี่นะ
ทำไมทำไม
ขอเอาของคืนนะ
ได้ที่เท่าไหร่นะ
please
ที่โล
ฮะ
ให้หน่อยทันแทน โอเค เอาของคืนมาเอาของคืนมา
ได้ที่สิบเอ็ด
และเอามา เอา
เกิน
นี่เราขอไปอ่านไม่ได้ไหม
เอาของแล้วโอเคมา